สวัสดีค่ะ วันนี้ดิวพามาชมรถสวยเข้าใหม่นะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดห้า จี เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ วันนี้ดิวมาบอกโปรซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ ถ้าจองวันนี้นะคะ ลูกค้ารับโปร หนึ่งแถมหนึ่ง แถมฟรี มอเตอร์ไซค์ Yamaha Cubic นะคะ รับฟรีทันที หนึ่ง คันกลับกลับบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักแชท inbox เพจเข้ามาจองได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี ได้รับโปรฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ แปดเหตุผลที่คุณต้องซื้อคันนี้ หนึ่ง เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ ข้อที่สอง เป็นรถสวยคัดเกรดสภาพดีไมล์น้อยนะคะ ข้อที่สาม ออกง่ายออกได้แทบทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลย ข้อที่สี่นะคะ แถมยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ข้อที่ห้า มีเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัย เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ ข้อที่หกนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ข้อที่เจ็ด แถมฟรีค่าจัดค่าดำเนินการพรบภาษีโอนนะคะ ข้อที่แปดนะคะ จองวันนี้แถมฟรีมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ อ่ายามาฮ่าคิวบิกมูลค่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สามารถออกได้แทบทุกอาชีพเลยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามปรึกษาการออกรถได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาดูออปชันรถกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ นี่เลยครับ ไฟหน้าครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สวยมากเลยครับ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับ Fortuner นี้จะมีซุ้มล้อให้ด้วยนะครับ ซุ้มล้อทั้งสี่ล้อเลย ยางเป็นยางใหม่นะครับ ของ Bridgestone ด้วยปี สองพันยี่สิบสอง กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีกันสาดครับ แล้วก็มีแหลกหลังคาด้วยนะครับ สวยมากแหลกหลังคา แล้วก็มีโครเมียมนะครับ เปิดปิดประตูทั้งสี่บาน ชุดแต่งโครเมียมครับ แล้วก็จะมีบันได ไว้เวลาเหยียบขึ้นรถนะครับ จะสะดวกสบาย มาดูข้างในกันเลยครับ ข้างในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนัง มีราวจับนะครับ ราวใช้มือจับ สามารถโหนขึ้นรถได้สบายๆครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ขึ้นรถง่าย มาดูข้างหลังกันเลยนะครับ ไฟท้ายก็สวยนะครับ เป็นรุ่น Fortuner ปี สองพันสิบสาม เลยนะครับ ไฟท้ายโฉมนี้ มาดูท้ายกันเลยนะครับ ท้ายก็จะมี แอร์หลังนะครับผม แอร์หลังตอนกลางตอนท้าย เบาะสามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูนะครับ นี่ครับ พับได้ครับ พับเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถพับเอียงข้างได้อีกนะครับ ก็จะใส่สัมภาระได้เยอะมาก โอเคครับ เป็นรุ่น วี เอ็น Turbo สองจุดห้า จี นะครับผม ปี สองพันสิบสาม มาดูตรงด้านคนขับได้เลยนะครับ เป็นไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยได้นะครับ เกียร์ธรรมดา มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผม เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น สองจุดห้า นะครับผม เครื่องดีเซล สองจุดห้า รถไม่มีชนเลยนะครับ เดิมๆ สภาพเดิมทุกอย่าง แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ของเหลวทุกอย่างเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ